ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชน ทุกท่าน พบกันกับเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้าน ตำรับหลวงปู่ตอนที่280ในค่ำคืนของวันนี้วันอะไร
วันศุกร์ที่
วันศุกร์ที่ 5 พฤศจิกายน 2564 กับ 1 ทุ่ม 5 นาที ก็ขอเจริญพรทุกท่าน ที่จะติดตาม ให้เกียรติรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์เตรียมสมุดปากกาให้พร้อม เพื่อ จะได้ จดจำนำสิ่งดีๆไปใช้ วันนี้เราจะใช้ สมุนไพร เพื่อดูแลสุขภาพ ก็ดูแลสุขภาพ ของง่ายๆ หายแบบง่ายๆสมุนไพรใกล้ตัว ที่ทุกคนทุกท่านรู้จักดี พัฒพรเจริญพรใช้ทางเป็นประโยชน์
สุมาลี
โยมลี อสมตำบลท่าแสนพีเอ
ไพบูลย์ ไพบูลย์
ไพบูลย์นครสวรรค์ขจรพงษ์ รังสฤษดิ์นพวรรณ แล้วก็ทุกคนทุกท่านกัญญาลักษณ์อาจารย์ปาดะสิริพรเกื้อจิตแอน จ้าทุกคน วันนี้ เราจะ พูดถึงกรณี จะเป็นความดันสูง ความดันต่ำนี่คือประการที่หนึ่งประการที่สองใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับนอนไม่หลับ นะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับนอนไม่หลับ กินไม่ค่อยอิ่ม นอนไม่หลับตับมีปัญหากินไม่ค่อยอิ่ม อาการเหล่านี้ จะเกิดกับผู้สูงวัย บ้างแต่ไม่จำเป็นหรอกโยมบางทีไม่สูงวัยก็เป็น นอนไม่หลับตับไม่ดี กินอะไรดี นอนไม่หลับตับไม่ดีกินอะไรดี เพื่อดูแลอาการนอนไม่หลับตับไม่ดี กินอาหารไม่รู้รส ไม่อร่อย ทำอาหารอย่างดีแต่กินไม่อร่อยมันไม่ถูกปากไม่ถูกลิ้น ไม่ได้รสชาติ เนื่องจากว่าตับมีปัญหาการพักผ่อนไม่เพียงพอ ใครที่มีปัญหาดังต่อไปนี้อาจารย์ เตรียมสมุดปากกาเรียบร้อยกับไลฟ์สดที่วัดคีรีวงศ์ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้าน ในค่ำคืนนี้ แล้วก็ทาง YouTube วัดคีรีวงศ์เว้นวรรคจังหวัดชุมพร กับ Facebook พระมหาขวัญชัยอย่าลืมติดตาม ไลค์แชร์กด สักครับ ในการเรียนรู้ดูแลสุขภาพเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งการดูแลสุขภาพเป็นการปฏิบัติกายให้ปกติ ทำกายวาจาใจให้ปกติก็เรียกว่ามีศีลและโยมแค่เราสมาทาน ว่าเราจะดูแลร่างกายของเราให้ปกติจะทำอย่างไร ก็รู้จักใช้ยาไทยเพราะยาไทยมันอยู่คู่กับไทยนับมานับเป็นพันพันปี ทำเป็นอาหารบางทีเราไม่จะรู้ว่าอาหารที่เราทำเนี่ยมันรักษาโรคได้อย่างชะงักนักแล นะ บางคน ทำมากินแกงสารพัดแกงมาแล้วยกตัวอย่าง จะแกงเลียงจะแกงจืด มะพร้าว ทำอย่างไรอันนี้คือสิ่งดีๆ การที่มีอาการดังต่อไปนี้เตรียมสมุดปากกาเรียบร้อยหนึ่ง นอนไม่หลับ ตับไม่ดี กินอะไรไม่อร่อย กินอะไรไม่อร่อยนะใครที่มีปัญหานอนไม่หลับ สองตับไม่ดี กินอะไรไม่อร่อยสามกรณีนี้ เตรียมสมุดปากกาหนึ่ง ให้ใช้รู้จักย่างงับไหมโยม หรือมายาราบใครรู้จักบ้างไหมคะ ใครรู้จักบ้างขอเสียงหน่อย ใครรู้จักมายาราบไหมโยม มายาราบ มายาราบภาษาใต้เขาเรียกย่างงับนะ ภาษากลางเขาเรียกมายาราบ เรียกมายาราบรู้จักไหมคะ รู้จักไหมคะวันนี้หายไปไหนหมดนะคะพรุ่งนี้ต้องคืนนี้จะต้องเดินทางไปจังหวัดตรัง พรุ่งนี้อาจจะกลับมาถึงมืดไม่รู้ว่าทันไลฟ์สดไหม ถ้ามาถึงนี้ทุ่มหนึ่งก็จะไลฟ์สดตามปกติ ถ้าไม่ทันก็ค่อยว่ากันคืนต่อไป นะ ต้องถามก่อนว่ารู้จักมายาราบไหมคะฮัลโหล รู้จักไหมคะมายาราบ รู้จักมายาราบไหมคะต้องถามก่อน ถ้ารู้จัก มายาราบอยู่แบบไหน ถ้ารู้จักมายาราบจะอยู่แบบไหน เนี่ยนะจ๊ะโยมมันไม่ค่อยเข้าไม่รู้เป็นไร ฝนตกฟ้าร้อง ลายไม่ขึ้น มาแล้ว รู้จักรู้ค่ะรู้ค่ะขอบคุณถ้ารู้ ขั้นตอนที่หนึ่งไปถอนมายาราบมานะไปถอนมายาราบมา เวลาไปเอามายาราบมาเนี่ย ต้องถอนตอน ก่อนดวงอาทิตย์ขึ้น คือหมายความว่าก่อนโดนแสงอาทิตย์ นะ ต้องไปถอนมายาราบหรือย่างงับมาก่อนดวงอาทิตย์จะทอแสงทองคือหมายความว่าก่อนมายาราบมันจะรับแสงนะ ถอนมาทั้งต้นล้างให้สะอาด ถอนทั้งต้นล้างให้สะอาด มันจะโยม หลังจากนั้น เมื่อล้างให้สะอาดแล้ว หั่นให้เรียบร้อย กะว่าได้ประมาณ1กำมือเต็มๆอย่างเนี้ย กะว่าให้ได้1กำมือเต็มๆหั่นให้สวยงามโยมเรากินเอง ทำเองกินเองหั่นให้สวยงาม นะ หั่นให้สวยงาม หั่นสวยๆๆแล้วก็ทำยังไงขั้นตอนต่อไป พาไปใส่กระทะคั่วก่อนคั่วในกระทะก่อนนะ คั่วไปคั่วมาคั่วไปคั่วมาพอมีกลิ่นหอม อย่าคั่วให้ไหม้นะโยม อย่าคั่วให้ไหม้นะคะคั่วไปคั่วมาพอมีกลิ่นหอมรู้สึกว่ามันแห้งแล้ว ก็ยกลงมา นำไปต้มกับน้ำอาจารย์โยมนำไปต้มกับน้ำ1 ลิตร นำไปต้มกับน้ำ1 ลิตร ต้มประมาณ15 นาที ต้มกับน้ำประมาณ15 นาที เมื่อครบ15 นาที ให้กรองเอาแต่น้ำไว้โยม ให้กรองเอาแต่น้ำไว้ ขณะรับประทาน1แก้วกาแฟตอนเช้า1แก้วกาแฟก่อนตอนเย็น คือหมายความว่ารับประทานเช้าแก้วกาแฟเย็นแก้วกาแฟก่อนอาหาร จะช่วยบรรเทาเรื่องอะไร 1. นอนไม่ค่อยหลับ 2. ตับไม่ดี 3. กินอะไรไม่รู้รส นอนไม่หลับตับไม่ดีกินอะไรไม่รู้รส กินของอย่างดีแล้วแต่ไม่รู้รส มีอาการก็กินไม่รู้รสไม่ได้อรรถรส ก็ใช้วิธีแบบที่อาตมาว่านี่นะโยม นะ ไปหามายาราบก่อนที่ดวงอาทิตย์จะออกแสงทอแสงทอง ถอนมาล้างให้สะอาดล้างให้สะอาดย้ำ หั่นสวยๆสวยๆให้หยิบกับมือหลวมๆมา ใส่ในกระทะคั่วกับคั่วไฟใหญ่ไฟแรงคั่วไปคั่วมาคั่วไปคั่วมาจนมีกลิ่นหอม ให้แห้งกลิ่นหอมแล้วก็นำไปต้มกับน้ำ1 ลิตรให้เดือดประมาณ15ต้ม15 นาที กรองแต่น้ำไว้รับประทานเช้า1แก้วกาแฟเย็น1แก้วกาแฟ เมื่อหมดเมื่อเหลือให้อุ่น ถ้าหมดทำไม ประมาณสัก2 อาทิตย์อาการดังกล่าว1นอนไม่หลับก็จะดีขึ้น กินอาหารจะรู้รส นะตับถ้าเรื่องตับนี่ประมาณสัก41 วัน ใครที่มีปัญหาเรื่องไวรัสตับ มีปัญหาเรื่องตับต่างๆนะจ๊ะที่ไม่ใช่เป็นมะเร็งตับ ประมาณ41 วันอาการดังกล่าวก็จะหายปกติ นี่คือ มายาลาบเอาทั้ง5นะโยม มายาลาบทั้ง5นอนไม่หลับตับไม่ดีกินอะไรไม่รู้รส นี่คือขนานที่1ในค่ำคืนนี้ ขนานที่2 ขนาดที่281นะทำเผื่อไว้ในวันพรุ่งนี้เผื่อมาไม่ทัน โยมจะได้ คืนนี้จะได้2 เกล็ดยาไปเพื่อดูแลสุขภาพอาจารย์โยม <coughs> ใครที่มีความดันต่ำบ้างยกมือดิ ใครมีความดันสูงบ้าง ใครมีปัญหาเรื่องความดันบ้างจ้าโยม ใครมีปัญหาเรื่องความดันบ้างจ้าโยม ใครมีปัญหาเรื่องความดันบ้างคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องความดัน ให้ จำให้ดีนำสิ่งต่อไปนี้ อาการของความดันก็คือมึนหัววูบบ่อย ความดันสูงความดันต่ำ มันเป็นปัญหาในชีวิตประจำวันคนแก่ๆจะมีปัญหาเยอะคนไม่แก่ก็มีปัญหาเรื่องความดัน เด็กก็เป็นได้ผู้ใหญ่ก็เป็นดี คนแก่ๆก็เป็นบ่อยเป็นทีๆ กินยามานับร้อยพันแปด และยังไม่หาย หนึ่ง ใช้ใบเตยหอมหนึ่งใบ อาจารย์โยมเอาใบเตยหอมหนึ่งใบยาวๆล้างให้สะอาด เอาใบเตยหอมยาวๆล้างให้สะอาด สอง ใช้ใบแก่ของ มะกรูด20ใบ ใช้ใบแก่ของมะกรูด20ใบล้างให้สะอาด ซอยก็ได้ ไม่ซอยก็ฉีก หลังจากนั้นก็นำไปต้มกับหม้อสแตนเลส น้ำ1 ลิตร ครึ่ง คือหมายความว่าใช้น้ำ 1,500 ซีซี หมายความว่า 1,500 ซีซี นะ 1,500 ซีซี เมื่อ ได้ดังต่อไปนี้แล้ว ยกขึ้นไปตั้งบนเตาแก๊ส ยกขึ้นไปตั้งบนเตาแก๊สนะจ๊ะโยม ยกขึ้นไปตั้งบนเตาแก๊ส ต้มประมาณ15 นาที ต้มประมาณ15 นาที อาจารย์ต้มประมาณ15 นาที เมื่อต้มประมาณ15 นาทีเมื่อเดือดแล้วนะจ๊ะโยม โยมก็ ทำยังไงอ่ะ ก็ยกลงมา กรองเอาแต่น้ำนะ กรองเอาแต่น้ำ แล้วก็ไว้รับประทาน ไว้รับประทาน สามารถช่วยดูแลเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเรื่องความดันต่ำ ความดันสูง อาจจะเป็นความดันสูงเบาหวานไขมันเจ้าค่ะสุดาพรสินธุพรม มึนหัวค่ะโอเค จำไว้นะคะทุกคนทุกท่านที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ น้ำที่เหลือยังไม่ได้บอกวิธีรับประทานทีขออภัย ขนาดรับประทาน3 เวลา ครั้งละ1แก้วเป๊ก ครั้งละ1แก้วเป๊กก่อนอาหารเช้าเที่ยงเย็น ครั้งละ1แก้วเป๊ก ถ้าน้ำหนัก80ขึ้นไป ถ้าน้ำหนัก80ขึ้นไปให้กินเช้า2แก้วเป๊กเย็น2แก้วเป๊ก ถ้าน้ำหนักไม่ถึง80ก็เช้าเป๊กเที่ยงเป๊กเย็นเป๊ก น้ำที่เหลือ ก็ให้อุ่นไว้สมมุติว่าวันนี้ทำเสร็จแล้วเก็บยกกินรับประทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้ก็อุ่นอีก เมื่อหมดแล้วก็ทำกินหน่อย ประมาณเดือนหนึ่งโยม คนที่มีปัญหาเรื่องความดันสูงความดันต่ำ ชะงักนักแลโยม นี่คือ ปรัชญาภูมิปัญญา ของหลวงปู่ ตอนที่281ในค่ำคืนนี้ พระญาติโยมสาธุชนทั้งหลายสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์ช่วยกัน สานต่อ สืบต่อต่อยอดส่งไปยังลูกหลาน ว่าของใกล้ตัว ช่วยเราได้ ไม่ตาย ไม่เคยมีใครตายเพราะกินน้ำใบมะกรูดกับใบเตยหอมทีหรือมีอาตมายังไม่เคยเจอทีอันนี้ ใบมะกรูดที่เป็นทั้งอาหารทั้งยำทอดทำอะไรได้ทั้งหมด ยังใบเตยหอมนี่ทำขนมได้ทำน้ำดื่มได้บำรุงหัวใจสารพัดเรื่อง แก้โรคเกาต์ก็ได้ แต่ในค่ำคืนนี้เราพูดถึง ความดันสูงความดันต่ำ อาจารย์โยม ทวนใหม่เผื่อโยมไม่เข้าใจ ทวนใหม่นะจ๊ะ หนึ่งใบเตยหอมใบเตยหอมเอามาใบหนึ่งยาวๆล้างให้สะอาด จะแปรสภาพเป็นหั่นฝอยๆก็ได้ สองใบมะกรูดแก่ๆ20ใบล้างให้สะอาดแล้วก็ซอยให้สวยงาม นำไปใส่ในหม้อสแตนเลสเติมน้ำ1 ลิตรครึ่งต้มประมาณ15 นาทีก็เดือดแล้วยกลงมากรองแต่น้ำไว้ ขณะรับประทาน ถ้าน้ำหนักไม่ถึง80ให้รับประทานเช้าแป๊กเที่ยงแป๊กเย็นแป๊ก ในการดูแลสุขภาพน้ำที่ไหลอุ่น ถ้าอายุ80รับประทาน2 เวลาเช้า2แป๊กเย็น2แป๊ก ประมาณสักเดือนหนึ่งโยมอาการที่ว่ามา รู้สึกมึนหัว มีอาการมึนหัวมีอาการมึนงงเกี่ยวกับความดันต่ำและความดันสูง ก็จะดีเกือบ 100% ก็ดีเกือบ 100% แต่ของงดเว้นคือน้ำเย็น เส้นหมี่ทุกชนิด และน้ำอัดลมงดเว้นเด็ดขาด เด็กและสตรีมีครรภ์คนท้องควรได้รับคำแนะนำ อย่างถูกต้อง นะนี่ทวนให้ฟังแล้ว นี่คือสิ่งดีๆมาดูแลชีวิตของเราให้ปลอดภัยปลอดโรค นะเพราะนั้นเราท่านทั้งหลาย กำลังรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ ปรัชญาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านตำรับหลวงปู่ตอนที่280และ81ในค่ำคืนนี้ เพื่อได้น้อมนำสิ่งดีๆอันเป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านและแก่ประชาชนชาวไทยทุกคนและแก่ประเทศชาติ ต้องการให้คนไทยมีสุขภาพพลานามัยที่ดี เมื่อรู้จักใช้ยาถูกวิธีปลอดภัยแข็งแรง นะจ๊ะ ตำรับแรกก็คือเกี่ยวกับนอนไม่หลับตับไม่ดีกินอาหารไม่รู้รส ก็บอกไปแล้วว่าต้องใช้อะไรบ้างจะทวนมาอีกรอบหนึ่ง นะจ๊ะ คือหนึ่ง หารากหาต้นไมยราบทั้งห้านะโยมไปเก็บก่อนดวงอาทิตย์ จะโดนแสงอาทิตย์ ถอนมาล้างให้สะอาดแต่ระมัดระวังหน่อยนะไมยราบมันมีหนาม ถอนมาล้างให้สะอาด เมื่อล้างให้สะอาดเสร็จเรียบร้อยหั่นให้สวยงามหยิบกำมาหนึ่งกำมือหลวมๆใส่ในกระทะคั่วไปคั่วมาคั่วไปคั่วมาคั่วไปคั่วมาใหญ่ไหม จนแห้งจนกรอบแล้ว นำไปต้มกับน้ำเท่าไหร่
1.5 ลิตร
นำไปต้มกับน้ำ1 ลิตรครึ่งหรือว่า 1,500 ซีซี ประมาณ15 นาทีก็ยกลงมากรองแต่น้ำไว้รับประทาน สำหรับคนที่นอนไม่หลับตับไม่ดีกินอาหารไม่รู้รส ขณะรับประทาน1แก้วกาแฟก่อนอาหารเช้า1แก้วกาแฟก่อนอาหารเย็นน้ำที่เหลืออุ่นไว้ ประมาณ2 สัปดาห์ อาการดังกล่าวก็จะดีขึ้นดีขึ้นโดยลำดับ อาจารย์โยม นี่คือขณะที่280นอนไม่หลับตับไม่ดีกินอาหารไม่รู้รส ขณะที่สอง เกี่ยวกับ ความดันสูงความดันต่ำ ทำอย่างไรใครที่มีปัญหากินยากินอยู่กินยามานับร้อยขนาดแล้วมันไม่หายลองดูนะโยม ไม่ได้บอกให้โยมงมงาย นะจ๊ะแค่โยมลองทำดู ทำให้ถูกต้องอย่างถูกวิธีชีวิตปลอดภัย ก็คือใช้ใบเตยหอมยาวๆหนึ่งใบ ล้างให้สะอาดหั่นฝอยๆ 2ใบมะกรูดแก่ๆล้างให้สะอาด20ใบแล้วก็หั่นฝอยๆนำไปใส่หม้อสแตนเลสใส่น้ำ 1,500 ซีซีต้มประมาณ15 นาทีก็เดือดแล้วพอ ห้ามใช้ไฟแรงเดี๋ยวมันเสื่อมยาหมด กรองเอามาแต่น้ำกากทิ้งโคนต้นไม้ วิธีรับประทานมี2วิธีคือ1คนที่มีน้ำหนักไม่ถึง80ให้รับประทานเช้าแป๊กเที่ยงแป๊กเย็นแป๊ก ก่อนอาหารน้ำที่เหลืออุ่น กรณีที่2คนที่มีปัญหาเรื่อง น้ำหนัก80ขึ้นไปให้รับประทานเช้า2แป๊กเย็น2แป๊กก่อนอาหาร หมายเหตุเด็ก สตรีมีครรภ์คนเป็นโรคหัวใจต้องได้รับคำแนะนำ ให้อย่างถูกวิธี อาจารย์2ขนาน2เกล็ดยาที่มีประโยชน์อย่างมีคุณค่า ให้แก่ชาวบ้าน แก่ญาติโยมที่มีความสนใจดูแลสุขภาพ วันนี้ก็ 8,000 กว่าคนนะโยม ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะโยมถ้ารู้ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะตอนนี้เดลต้าพลัสก็ได้ข่าวว่ามีมาแล้วจะรับมือกับโรคร้ายอย่างไร หากว่ารู้จักใช้สมุนไพรชีวิตเราปลอดภัยแน่ หากไม่รู้จักใช้ยาสมุนไพรไทย อาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้นะโยมใช้ผิดผิดอาจจะเกิดปัญหาได้ ไม่มีอะไรมากก็ใช้แค่หอมแดงหนึ่งหัวน้ำหนึ่งแก้วกาแฟ กิน วันละครั้งก็ดีดูแลสุขภาพ ป้องกันโรคร้าย ทำให้ทางเดินลมหายใจและต้านอนุมูลอิสระดูแลลำไส้ตับไตไส้พุงได้อย่างดี เอาง่ายๆนี่คือดูแลสุขภาพถ้าไม่มีหอมแดงก็เอาขิงก็ได้แต่ต้องใส่เกลือใส่น้ำผึ้ง หรือขิงข่าตะไคร้ก็ได้อย่างที่อาตมาเคยบอกเคยย้ำทุกค่ำคืนว่า เจ็บป่วยคราวใดอย่าลืมใช้ยาสมุนไพรไทยในครัวเรือนมาดูแลสุขภาพ นี่เรื่องที่ อธิบายไป ขั้นตอนต่อไปก็จะคุยเรื่องกิจกรรม ในวันที่ 21 พฤศจิกายน 22 23 24 จะมีโครงการอบรม กินสมุนไพรไทย กินสมุนไพรไทยอย่างไรให้ปลอดภัยปลอดโรคครัวไทยครัวโลก ในค่ำคืนนี้ ก็คือเปิดรับสมัครแค่50 คนรุ่นที่2เพื่อ สอนวิธีการใช้สมุนไพรเช่น ยำใบชะพลูต้มยำใบชะพลูแกงจืดมะพร้าว ยำ ต้มยำทำแกงมะรุม ต้ม ทำไข่ทรงเครื่อง ที่ดูแลสุขภาพเกี่ยวกับท้องอืดท้องเฟ้อ และแกงจืดน้ำเต้า แกงจืด น้ำเต้าและก็อื่นๆอีกเตรียมมาทั้งหมด12 เมนูหลักเพื่อสอนให้โยมเข้าใจทำความเข้าใจก็สามารถ inbox เข้ามาหรือโทรมาสอบถาม 062 353 6899 หรือ inbox มาใต้เพจวัดได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่โยมต้องเสีย โยมต้องเอาสมุนไพรมาหนึ่งอย่างทางเราจะแจ้งไปว่าโยมจะเอาอะไรมา และก็บายสีหนึ่งคู่บายสีก็มารับที่วัด ส่วนเครื่องใช้ส่วนตัวก็คือมี หมวกแล้วก็มีชุดกันเปื้อน นะจ๊ะสมุดปากกาพร้อมเครื่องใช้ส่วนตัว ก็อบรมตั้งแต่8 โมงกว่าจนถึง3 ทุ่มทุกวัน เพื่อดูแลสุขภาพ ให้กับชาวบ้านและญาติโยมนี่กิจกรรมนี้ตอนนี้ก็ จะครบ50 คนแล้วรุ่นที่2แล้วก็รุ่นที่3ต่อนะจ๊ะโยม ส่วนยาจินดาวาสนามานีก็ได้แจกจ่ายทยอยส่งไปให้และโยมใจเย็นๆนะจ๊ะเริ่มทยอยส่ง ให้ทุกคน หากไม่เข้าใจรับแล้วก็โทรมาสอบถามว่ากินอย่างไรดูแลสุขภาพอย่างไรในการดูแลสุขภาพเกี่ยวกับการใช้ยาจินดาวาสนามานีต่อไปก็วันที่14 พฤศจิกายน 2564 10 โมงเช้าร่วมการทอดกฐินออนไลน์ ร่วมการทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างศูนย์รู้ภูมิปัญญาหมอพร ในค่ำคืนนี้ ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ให้มีความสุขมีความเจริญ ปราศจากโรคร้ายให้บ้านเมืองเรากลับมาใช้ชีวิตตามปกติธุรกิจดำเนินตามปกติให้โรคร้ายมันออกไปจากประเทศเราแล้วเราจะได้ใช้ชีวิตตามปกติอย่างมีความสุขไม่ต้องหวาดระแวง เจ็บป่วยคราวใดอย่าลืมใช้ยาสมุนไพรไทยในครัวเรือน กดไลค์กดแชร์กดดูแลกด subscribe ให้กับทางวัดจดเข้าไปกด YouTube ไปครบ 1,000 คนนี้นะจ๊ะญาติโยมนะครับคืนนี้ก็ขอเจริญพรพบกันใหม่ ในค่ำคืนพรุ่งนี้ถ้ามาทัน ก็จะมาไลฟ์สดในค่ำคืนนี้ขอเจริญพรโยม